สวัสดีครับกลับมาพบกับตู่มิดไมล์ Channel นะครับทางช่อง YouTube วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมรถคันนี้นะครับเป็น Wildtrak ขับสี่ สิบ speed เทอร์โบคู่ แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิว อ่าคันนี้ค่าตัวของเขาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้มีแต่งจัดเต็มพอสมควร ทำมาหล่อ บอกได้เลยว่าหล่อนะครับอย่างแรกเลยลูกค้าที่ทำนะครับเป็นสกู๊ปทรงฟิต แมทขาวพื้นดำ หล่อๆเลยแล้วก็มีกระจังหน้าของ Raptor วี หก เอฟ โอ อาร์ ดี สีขาวพื้นดำเหมือนกันมาพร้อมกับไฟทับทิมสามเมตร อืม อันนี้เลย ไฟหน้าของเขาจะเป็นไฟ daytime ตัวนี้จะเป็นสีขาวนะครับเป็นตัว C เลยเราเรียกว่า C Cam ไฟเขาจะเป็นไฟ Matrix แอล อี ดี นะครับก็จะมีลูกแก้วอยู่อันนี้นะครับส่วนการทำงานยังไงเดี๋ยวเราก็มาว่ากันนะครับนะอันนี้คือเราจะรีวิวตัวภายนอกกับภายในคร่าวๆให้เพื่อนได้ชมกันก่อน ในส่วนของรังผึ้งเนี่ยก็จะเป็นรังผึ้งที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับเพื่อที่จะระบายความร้อนที่อยู่ภายใต้ห้องเครื่องนี้ ในส่วนของ กันชนหน้า กันชนหน้าเนี่ยเป็น Hamer รุ่น King Series ก็จะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมด สี่ตัวนะครับแต่ว่าในตัวของกันชนเนี่ยเขาจะเจาะมาให้ทั้งหมดหกจุดส่วนที่ไม่ได้ใช้งานเนี่ยเขาก็จะมีลูกยางปิดไว้นะครับเพื่อกันน้ำกันฝุ่นนะครับ ในส่วนของตัวไฟเนี่ยก็จะเป็นไฟ Double Spotlight เป็น แอล อี ดี นะครับทั้งคู่เลยตัวนี้จะเป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ตัวนี้เป็น แอล อี ดี แล้วก็ในส่วนของด้านล่างเนี่ยก็จะมีตัว อันนี้จะเป็นชุดเดียวมากับชุดนี้มีสัญลักษณ์ของ Hamer อยู่นี้นะครับ อันนี้แผ่นกันแคร้งเนี่ยมาเดิมๆจากรถเนาะตัวนี้จะมีแป้นยึดที่เป็นสีแดงอยู่นะครับแล้วก็มีตัวที่ติดรถมาจะเป็นห่วงลากจูง เท่ากับว่าตัวนี้มีแป้นตัวห่วงลากจูงทั้งหมดสี่จุดซ้ายสองขวาสองมีเติมขึ้นมาคือสีแดงนี่นะเพื่อนๆโอเคมาดูในส่วนของด้านข้าง ด้านข้างเนี่ย ก็จะเป็น ซุ้มล้อแบบเรียบขนาดหกนิ้วหมุดเงิน หล่อๆอย่างนี้เลย นะครับ มาต่อกันในส่วนของแม็กและยางนะครับแม็กเนี่ยจะเป็นแม็กขอบยี่สิบแม็กเป็นรูปดาวนะครับก้านวายสีดำขลิบด้วยสีบรอนซ์เงินด้านนี้เลยรูปดาวหล่อๆอย่างนี้เลยออฟเซ็ตเขาเนี่ยลบสี่สิบสี่นิ้วไอ้ลบสี่สิบสี่มิลลิเมตรพูดผิด ลบสี่สิบสี่นะเพื่อนๆอันนี้ลายล้อมมาด้วยหมุดเงินอันนี้เลยส่วนยางยางเนี่ยยางจะเป็นโอตานินะครับเป็น all terrain ยางโอตานิรุ่น เอส เอ สองพันหนึ่งขนาดยางอยู่ที่ สามสิบสาม สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ แล้วรออย่างนี้เลยนะครับในส่วนของระบบการสะเทือนอ่ะเรามาดูกันที่ปีกนกปีกนกเนี่ยเป็นเราทำปีกนกอันใหม่เลยนะครับจากร้านโย่ง ส่วนสปริงและโช้คเนี่ยเป็นของเดิมติดรถเป็นโช้ค monotube นะครับ อันนี้อันนี้ยกไปสองนิ้ว หล่อๆกันไปด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นอักษร bi-turbo นะครับครอบด้วย สีเทา metallic ด้านนี้เลย มาดูในส่วนของกระจกมองข้างกระจกมองข้างเนี่ยเขาจะเป็นสีเทา metallic นะครับสลับกับสีดำด้านมาพร้อมกับไฟเลี้ยว แอล อี ดี ซึ่งเป็นทั้งสองข้างเลยแล้วก็มามาพร้อมกับกล้อง แล้วก็ไฟส่องสว่าง อ่านี่เพื่อนๆเห็นไหม นะครับเป็นไฟแล้วก็มีระบบโมดูลเรดาร์อยู่ข้างๆก็จะเป็น blind spot เวลามีสิ่งกีดขวางอ่าไม่ใช่สิ่งไม่ใช่สิ่งมีวัตถุมีรถนะครับที่มาอยู่ใกล้ๆด้านข้างเนี่ยเขาจะส่งสัญญาณเตือนที่กระจกแล้วก็ด้านในที่จะเป็นจอขนาดสิบสองนิ้วนะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูในส่วนของ solar roof อันนี้นะฮะด้านบนเนี่ยคือ solar roof จาก Hamer ด้านหน้าก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี ส่องสว่างแบบเต็มระบบเลยนะครับที่เพื่อนๆจะเห็นอยู่ด้านข้างก็จะมีเหมือนกันไฟ แอล อี ดี รัดอยู่บน rack หลังคาของ Wildtrak เพราะว่า Wildtrak อะ rack หลังคาเนี่ยเขาทดสอบมาแล้วว่าใช้งานได้จริงนะครับ อันนี้เลยต้องรัดอยู่บน Wildtrak ก็อันนี้อยู่ที่เวลา จอดหยุดนิ่งนะครับแล้วน้ำหนักได้ร้อยหกสิบเอ่อร้อยหกสิบโลนะครับถ้าตอนที่รถเคลื่อนที่อยู่ที่ร้อยโลนะครับ อ่าลูกค้าลูกค้าก็มีใส่กันสาดเบ้ามือจับอันนี้เพื่อนๆรู้อยู่แล้วเนาะอาทีเบ้ามือจับเนี่ยก็คือกันรอยด้วยแล้วก็เพิ่มความสวยงามสติกเกอร์ด้านข้างนะครับ ก็ถ้าผมอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ ชื่อนายใหญ่ at the forty team มาพร้อมกับเสือดำตาแดงนี้เลย ดูหล่อเลยนะครับคันนี้อ่าแล้วก็ กาบข้างประตูนะครับประตูหน้าเนี่ยกาบข้างแล้วก็มีสติกเกอร์คำว่าไรเดอร์อยู่ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะมีกาบ ด้านข้างสีดำเป็นสติกเกอร์สีเทาคำว่า Ranger อยู่ ในส่วนของบันไดทางขึ้นนะครับบันไดทางขึ้นด้านข้างเนี่ยเป็นของ Hamer รุ่น Shadow รุ่นนี้มีไฟนะเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวผมให้ดู ดึงๆนี่เห็นไหม อ่ามีไฟนะก็ส่องสว่างได้ดีในตอนกลางคืนนะครับเวลาเราจะขึ้นรถก็เผื่อว่ามีนงมีน้ำมีอะไรตรงนี้ เราก็จะได้เดินขึ้นรถได้นะครับแล้วก็มาพร้อมกับตัวผ้าทรายตัวนี้นะครับ รูดไม่ดีเนี่ยเพื่อนๆมือแหกนะครับผมบอกเลย อันนี้ผ้าทรายเขาคมมากแล้วมันกันลื่นได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ในส่วนของโช้คหลังนะครับในส่วนของโช้คหลังก่อนโช้คหลังเนี่ยก็จะมีตัวโช้คนะครับที่อยู่นอกแชสซีก็จะทำให้การขับขี่เนี่ยมันคงที่มันมีเสถียรภาพที่ดีขึ้นนะครับ ช่วยในการทรงตัวได้ดีขึ้นแล้วก็มาพร้อมกับยางกันกระแทกสีเหลืองนี่เลยที่เพื่อนๆเห็นนะครับ โอเคก็ ตัว Wildtrak นะครับ Wildtrak เนี่ยก็จะเป็นดิสเบรกทั้งหมดสี่ล้อเลย Wildtrak ก็จะเป็นดิสเบรกสี่ล้อทั้งหน้าหลัง ด้านข้างนี่ก็จะเป็นบันไดทางขึ้นเนาะก็ทำไว้เพื่ออะไรทำไว้เพื่อ ตัวนี้เวลาเพื่อนเพื่อนๆเปิดฝาท้ายมาพื้นที่ในการขึ้นรถมีน้อยเขาก็เลยทำตัวนี้มาเพิ่มเติมนะครับก็ช่วยในเรื่องของที่ว่า ทำไม่ให้เกิดอุบัติเหตุหรือช่วยป้องกันการเกิดอุบัติเหตุได้น้อยลงมากๆนะครับ มาดูในส่วนของ sport bar ด้านหลัง roll bar ด้านหลังเนี่ย ใส่เป็นของ Harken นะครับเป็น Harken แขนยาวมาถึงนี่เลยเกือบจะสุดกระบะเลยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับเสาค้ำตะแกรงที่เอาไว้วางสัมภาระก็จะมีไฟไฟเบรกดวงที่สามเพิ่มเติมขึ้นมานะครับแล้วก็มีไฟส่องสว่างที่เป็น แอล อี ดี หล่อๆอย่างนี้เลย อันนี้ Adventure ได้เลยนะครับ ด้านหลังสติ๊กเกอร์มาคำว่า Raptor นะครับ มาดูในส่วนของไฟท้าย ไฟท้ายเนี่ยจะเป็นไฟแบบ Full แอล อี ดี มีโมดูลเรดาร์อยู่เหมือนกัน ก็คือ Blind Spot นะครับ ก็ช่วยในเรื่องของเวลาเราถอย หรือมีวัตถุนะครับ ที่มีสิ่งกีดขวางอยู่ เขาก็จะแจ้งเตือนมาพร้อมกับ ครอบไฟท้าย แบบดำด้านนะครับ มาดูในส่วนของกาบฝาท้าย กาบฝาท้ายเป็น เอฟ โอ อาร์ ดี พื้นดำตัวอักษรสีขาวนะครับ เว้นโลโก้ตรงกลางของ Ford แล้วก็กล้องอันนี้เลย คันนี้นะครับมีล็อกนะครับ Wildtrak เนี่ยมีล็อกกุญแจ ทุกรุ่นนะครับ มีล็อกกุญแจล็อกฝาท้ายตรงนี้มีอยู่นะครับ ต่อไปเป็นแผ่นเป็นแผ่นอะคริลิกอักษร R A N G R นะครับ เป็นแผ่นอะคริลิกปิดลงไปที่เป็นรอยตัวปั๊มจากฝากระโปรงนี้เลยนะครับ มาดูในส่วนของด้านท้าย ด้านท้ายเนี่ยจะเป็น Hamer รุ่น Nova Series นะครับ คันนี้มีอะไรเด็ด คันนี้ลูกค้าใส่ห่วงแดงมา อย่างแรกเลยใส่ห่วงแดงมาซ้ายขวาเลยนะครับ อ่า นี่เลย แล้วก็คันนี้เพิ่มไฟส่องสว่างถ้าเพื่อนๆเห็นเนาะ มีไฟส่องสว่างด้านท้ายมาอย่างแรกเลยนะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์มาให้ฝั่งละสอง แต่ตัว Hamer เนี่ยเขาเจาะมาอย่างละสามนะครับ ก็ส่วนที่ไม่ได้ใช้งานก็จะมีลูกยางปิดไว้นะครับ แล้วก็มีไฟส่องป้ายทะเบียน ด้านนี้เลย อ่า มาดูในส่วนของที่ลูกค้าติดตั้งตัวนี้มา ตัวนี้ก็คือปากนกแก้วนะครับ เอาไว้ลากจูง คันนี้ผมว่าลูกค้าเนี่ยน่าจะอยู่แบบริมทะเลสาบ หรือไม่ก็แบบอยู่ชายทะเลนะ อ่ะ อันนี้ที่ที่ผมคิดไว้ เพราะว่าตัวนี้ส่วนใหญ่แล้วจะลากพวกเอ่อเรือพ่วง ผมพูดได้เลย เป็นเรือพ่วงที่เหมือนกัน เป็นเทรลเลอร์ เป็นเรือพ่วงนะครับ อ่ะ คราวนี้เรามาดูในส่วนของภายในกันนิดนึงนะครับ ภายในเรามาดูที่ เอาด้านหลังก่อนดีกว่า เอาด้านหน้าก่อนบ่อยละ เฮ้ย พูดไม่ดีนะเนี่ย อย่าคิดลึกนะเพื่อนๆ ด้านหลังนะ ด้านหลังเนี่ยที่เราเห็นอยู่เลยก็จะเป็นที่ชาร์จนะครับ ใช้ A ใช้ A อยู่ล่างเนี่ยอันนี้ใช้ C นะครับ ชาร์จได้สองช่องเลย ใช้ A ใช้ C แล้วก็อันนี้มีปลั๊กสามตานะเพื่อนๆ เป็นปลั๊กสามขา ขนาดไฟของเขาเป็นไฟ เอ ซี สองร้อยสามสิบ โวลต์ สี่ร้อย วัตต์ max เลย ส่วน แอร์ นะครับ แอร์ เนี่ย ซ้ายขวานะ แอร์ ซ้ายขวา ปรับพัดลมไม่ได้ ปรับอุณหภูมิไม่ได้นะเพื่อนๆ อ่ะ ในส่วนของ เสา B เสา B ของ Next Gen Ranger เนี่ย เสา B เขาจะมีตัวที่จับทางขึ้นมาให้พร้อมกับตัวนี้ อันนี้มันมีอยู่แล้ว ตัวนี้เขาเพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็ที่เกี่ยวหูห้อยสัมภาระห้อยเสื้อด้านหลังได้ อ่า วันนี้เรามาดูในส่วนของ ด้านหน้านะครับ มาดูในส่วนของด้านหน้า ด้านหน้ามีอะไรกันบ้างเราไปดูกันเลย อ่ะมาดูในส่วนด้านหน้าเอาฝั่งผมก่อนแล้วกันฝั่งผมเนี่ยก็จะเป็นนี่นะครับเกตจะมีทั้งหมดสามชั้นนะครับชั้นแรกวางกระเป๋าตังอะไรก็ว่ากันไปใส่ไปได้เลยอันนี้เหมือนกันนะครับใส่ได้เลย อันนี้เกะที่หนึ่งเกะที่สองใส่กระเป๋าเงินโทรศัพท์ใส่ได้เกะที่สามนี่ใส่พวกสมุด นะครับสมุดจดอะไรก็แล้วแต่ที่เพื่อนจะใส่กันมาในส่วนของเสา A เนี่ยเขาย้ายตำแหน่งที่เปิดฝากระโปรงนะครับจากฝั่งคนขับมาไว้ฝั่งคนนั่งข้างคนขับแล้ว นะครับก็จะอยู่ตรงนี้เลยเสา A ส่วนเบาะนะครับเบาะทั้งซ้ายและขวาคู่หน้าเนี่ยปรับไฟฟ้าได้แปดระดับเป็นเบาะหนังเดินด้ายสีส้มนะครับตัวเบาะคู่หน้าเนี่ยจะมีสัญลักษณ์คำว่า Wildtrak ติดอยู่ที่ตัวเบาะเลย อ่ะเราไล่มาที่ตรงกลางคอนโซลเลยแล้วกันกลางตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่วางแขนด้วยนะครับแล้วก็เก็บสัมภาระได้เหมือนกันตัวนี้นะครับหุ้มด้วยหนังเดินด้ายสีส้มเหมือนกันตัวนี้เป็นตัวปรับโหมดนะครับ ตัวนี้จะปรับได้ทั้งหมด หกโหมด อ่ะอันนี้คือปรับโหมดขับขี่ปรับโหมดขับขี่ก่อนปรับโหมดขับขี่ก็จะมี สอง เอช สี่ เอช สี่ แอล นะครับก็ สี่ แอล เนี่ยเพื่อนๆต้องจอดรถใส่เบรกมือเหยียบเบรกแล้วค่อยกดนะครับถึงจะทำงานอันนี้หมุนปรับได้กดได้ แล้วก็อันนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้ากดขึ้นใส่เบรกกดลงกดเบรกแล้วก็อันนี้เป็นเกียร์ เป็นเกียร์แบบ shift นะครับก็ถ้าเป็นเกียร์ใส่เกียร์ D เนี่ยปกติเราใส่เกียร์ D ได้เลยถูกไหมฮะแต่พอเราใส่เราอยากจะใส่เกียร์ M ปุ๊บเราใส่ที่สุดเกียร์ D ก่อนแล้วปลดแล้วเรากำ Tiptronic ตัวนี้แล้วกดลงอีกทีหนึ่งก็จะเข้าเกียร์ M ได้เกียร์ M นี่ก็มาไล่เอานะครับเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามนี่ไล่จากตรงนี้เลยบวกลบอ่ะมาดูในส่วนของหน้าจอกลางเป็นหน้าจอกลางสิบสองนิ้วเป็น Apple เชื่อมต่อกับ Apple CarPlay Android Auto เพราะว่าเราจะต้องโหลดแอป Ford Pass มาเชื่อมต่อตรงนี้นะครับ ก็สั่งงานได้หลายอย่าง กดล็อกรถล็อกรถสตาร์ทรถอ่าเช็คเรื่องศูนย์บริการได้หมดเลยอยู่ในแอปนะครับแล้วก็มาดูด้านล่างนี้ก็จะเป็นแอร์นะครับแยกความเย็นได้ซ้ายขวาแล้วก็พัดลมรวมพัดลมเนี่ยเป็นพัดลมรวมนะครับพัดลมไม่ได้แยก อ่าก็มีปุ่ม volume ส่วนด้านล่างตัวนี้ช่องนี้ก็จะเป็นชาร์จ wireless นะครับพร้อมกับช่อง ยู เอส บี Type A แล้วก็ Type C มีในช่องนี้เลย มาดูในส่วนของพวงมาลัยพวงมาลัยนะครับก็จะหุ้มด้วยหนังเดินด้ายสีส้มเหมือนกันนะครับด้านซ้ายมือเนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องมัลติมีเดียนะครับก็ ด้านซ้ายมือเนี่ยเขาคุมในเรื่องมัลติมีเดียของฝั่งนี้ฝั่งหน้าจอกลางนะครับก็จะมีกดเอ่อเพิ่มเสียงลดเสียงสั่งงานด้วยเสียงนะครับแล้วก็เป็น Adaptive Cruise Control อ่าอันนี้ก็คือในเรื่องในเรื่องของฝั่งนี้นะครับในส่วนของปุ่มที่อยู่ฝั่งด้านขวามือนะครับก็จะไปควบคุมเกี่ยวกับจอเรือนไมล์จอเรือนไมล์เนี่ยผมบอกก่อนว่าเป็นจอขนาดแปดนิ้วนะครับเป็นจอ Full Screen เลยแปดนิ้ว Full Screen แปดนิ้วนะครับก็จะควบคุมในเรื่องของการดู น้ำมันเครื่องน้ำมันเชื้อเพลิงระบบขับขี่นะครับอ่าเพื่อนๆเห็นแล้ว Build the truck อ่าอันนี้ก็เราเปิดประตูอยู่แล้วก็จะมีสัญญาณเตือนอยู่ส่วนก้านก้านด้านซ้ายก็จะเป็นก้านปัดน้ำฝนก้านด้านขวาก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ เปิดไฟเลี้ยวอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านข้างพวงมาลัยกัน ด้านข้างพวงมาลัยนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็น ตัวไฟ อันนี้ก็จะเป็นปิดไฟ ไฟหรี่ไฟออโต้ไฟปกติ ส่วน ที่เราเห็นบวกลบอันนี้ก็คือไว้ลดแสงนะครับลดแสงเพิ่มแสงสำหรับจอเรือนไมล์แล้วก็จอกลางนะครับ อันนี้เป็น push start แล้วนะครับกุญแจเป็นกุญแจ keyless ส่วนด้านข้างนี้ข้างประตูอ่ะเราดูข้างประตูนิดนึงคันนี้ก็ เดินด้ายสีส้มเป็นแบบหนังนะครับ กระจกเป็นคู่หน้าเนี่ยคู่หน้าเนี่ยเป็นกระจกไฟฟ้านะแบบ one touch กดขึ้นลงทีเดียวคู่หน้านะครับ ส่วนตัวเปิดเนี่ยครับเขาอยู่มาเขาย้ายมาไว้ในเบ้านี้แหละซึ่งรุ่นเก่าจะอยู่ตรงนี้ไอ้ตรงนี้ เขาย้ายมาอยู่ในเบ้านี้แล้วโอเค ก็ด้านหน้าก็ประมาณนี้ โอเคเพื่อนๆท่านไหนนะครับถ้าสนใจเนี่ยก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า ห้า สอง ห้า สาม หนึ่ง สาม อยากจะทราบเรื่องของโปรโมชั่นเงินดาวน์เงินผ่อน อ่าอยากจะจัดไฟแนนซ์ยังไงโทรมาปรึกษากันได้ครับเพราะว่าเราให้คำปรึกษาและเรา อยากจะให้ท่านเป็นเจ้าของรถฟอร์ด ก็แสดงความคิดเห็นกันได้ครับเปิดเพื่อนๆมีอะไรเพิ่มเติมหรือติชมมาในรายการก็บอกกันได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเดี๋ยวไง อี พี หน้าเนี่ยเราจะทำคันไหนกันต่อเดี๋ยวเรามาดูกันคันนี้ผมขอลาไปก่อนครับ Wildtrak หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท สี่คูณสี่ขอบคุณมากครับ